สวัสดีเพื่อนๆพี่น้องฟุตบอลไทยทุกๆท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง AFD Channel คลิปนี้ผมจะมาสรุปผลศึกบอลโลกรอบคัดเลือกโซนเอเชียรอบที่ 2 ในนัดสุดท้าย รวมถึง detail ต่างๆ ในนัดที่ทัพช้างศึกนั้น เปิดบ้านเอาชนะทีมชาติสิงคโปร์ว่ามีอะไรที่น่าสนใจบ้างก่อนที่จะไปรับฟังด้วยในคลิป ฝากกดไลค์ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผม เราเริ่มต้นกันที่เกมในกลุ่ม 4 สายที่มีทัพช้างศึกอยู่ในสายกันก่อน โดยในเกมคู่แรกขอเริ่มที่ทีมชาติไทย เปิดบ้านราชมังคลากีฬาสถาน เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทีมชาติสิงคโปร์ โดยทัพช้างศึกของกุนซือมาซาดะอิชิอิจัดเสร็จผู้เล่นตัวจริงใช้ระบบ 4-3-3 โดยเริ่มจากผู้รักษาประตูยังคงเป็นปฏิวัติคำหมายยืนเฝ้าเสา คู่เซนเตอร์ใช้เป็นทางด้านของกฤษดากาแมน จับคู่กับทางด้านของเอเลียสดอเลาะทางด้านฝั่งขวา ใช้สุพนันบุรีรัตน์เป็นแบ็คขวา แบ็คซ้ายเป็นกัปตันทีมยาเททองบุญมาทัน กองกลางเลือกใช้วิเทพป้อมพันธ์จับคู่กับสรัตอยู่เย็น และมีชนะทิพย์สงกสินมายืนเป็นกองกลางตัวทำเกม 3 แนวรุกเลือกใช้สุภโชคสารชาติทางฝั่งซ้าย สุพนัทเหมือนตายืนฝั่งขวา และทางด้านของสุภชัยใจเด็ดเป็นกองหน้าตัวเป้า ส่วนทางด้านของทีมชาติสิงคโปร์นั้นนำโดยโค้ชชาวญี่ปุ่นอย่างซึโตมุโอกุระ ที่ในแมตช์นี้นั้นติดโควิดไม่สามารถยืนคุมทีมข้างสนามได้ มาในระบบ 4-1-4-1 เหมือนเกมที่แพ้กับเกาหลีใต้ไป 0-7 แต่เปลี่ยนผู้เล่นบางคนผู้รักษาประตูเลือกใช้ตัวเก่าอย่างฮัสซันนี่ยืนเฝ้าเสา เซนเตอร์แบ็ก2คนเลือกใช้ซาวัวบาฮารุดิน จับคู่กับทางด้านของจาคอบแมเลอร์ แบ็กสองข้างเลือกใช้ทางด้านของฮาริสจวตยืนแบ็กขวา และเปลี่ยนทางด้านของกิโซเซอร์ฮุเซนมาใช้เป็นเกรนคาเวยืนแบ็กซ้าย ส่วนการตัวรับนั้นเลือกใช้ฮาริสฮารุนกัปตันทีม กองกลาง2คนเลือกใช้ทางด้านของชาชาฮิลาน จับคู่กับฮามีเซยาฮิน ปีกขวาใช้ไรฮาสจวตปีกซ้ายเปลี่ยนจากซาอูยอง มาใช้ฟาริสแลมลี่ ส่วนกองหน้าตัวเป้าใช้อิกซาฟันดี้ยืนล่าตาข่าย โดยเกมนี้นั้นเป็นทัพช้างศึกที่ต้องเดินบุกทำประตูเพื่อโอกาสในการเข้ารอบ หลังผลอีกคู่หนึ่งเป็นใจหากไทยชนะถึง 3 ประตู ก็จะทะลุผ่านเข้ารอบต่อไปในทันที เริ่มเกมมาเป็นทางด้านของทัพช้างศึกทีมชาติไทยที่เดินหน้าบุกหนักใส่ทางด้านของสิงคโปร์และมีจังหวะได้ลุ้นประตูอยู่หลายครั้ง ก็จะมาขึ้นนำในช่วงท้ายครึ่งเวลาแรก จากจังหวะที่ฟรีคิกของธีราทรบุญมาทัน ที่ไหลบอลเล่นเร็วให้กับชนะทิพย์สงกสินก่อนหักกลับมาให้กับสุพนัทเหมือนตาแปะโล่งๆเข้าประตูไปนาทีที่ 37 ก็จะจบครึ่งแรกไปที่สกอร์ 1-0 กลับมาเล่นกันต่อในครึ่งเวลาหลัง ก็ยังเป็นทีมชาติไทยที่บุกใส่สิงคโปร์อย่างต่อเนื่อง แต่ที่น่าเสียดายที่มีจังหวะแล้วทำไม่ได้โดยเฉพาะลูกยิงชนเสาของสารัชอยู่เย็น ที่โอกาสขึ้นนำ 2-0 แต่เมื่อทำไม่ได้นั้นก็มาโดนทีเด็ดของทางด้านของอิสซาฟันดี้ เลี้ยงดวล1-1 ก่อนสับไกลยิงจากนอกกรอบเขตโทษ บอลพุ่งเข้าประตูไปนาทีที่ 57 ให้สิงคโปร์นั้นตีเสมอเป็น1-1 พอทีมไทยโดนยิงตีเสมอก็ต้องเดินหน้าบุกมากขึ้นเพื่อหวังเข้ารอบต่อไป แต่ก็ไม่สามารถผ่านแนวรับสิงคโปร์ได้จนกระทั่งช่วงท้ายเกม ในนาทีที่ 79 ธีราทรบุญมาทันไหลบอลให้กับประเมศอาจวิไลดึงหลบกองหลังก่อนปั่นเสาไกลเข้าประตูไปแบบสวยงาม ให้ทีมทางด้านของทีมชาติไทยนั้นกลับมามีหวังอีกครั้งหนึ่ง ก่อนจะสามารถที่จะมาทำลูกที่ 3 ได้ จากลูกโหม่งซ้ำจ่อๆของเจริญศักดิ์วงกรในนาทีที่ 86 ณ เวลานั้นขออีกเพียงแค่ 1 ประตูเท่านั้นทีมชาติไทยก็จะผ่านเข้ารอบทันทีทำให้ทางด้านของทีมชาติไทยนั้นบุกอย่างหนัก แต่น่าเสียดายนั้นที่โอกาสยิงไม่เฉียบคมมากพอ กลายเป็นทางด้านของทีมชาติไทยนั้นจบเกมเปิดบ้านเอาชนะทีมชาติสิงคโปร์ไปได้แค่สกอร์3-1 ทำให้ตกรอบไปแบบช้ำใจ โดยสถิติในเกมนี้นั้นเรียกว่าไทยบุกกดอย่างหนักแทบจะทั้งเกม และมีสถิติดีกว่าเกือบทุกด้าน ทั้งการครองบอลมากกว่าที่ 56-44% จบสกอร์มากกว่าที่ทางด้านของ 35 ครั้งยิงตัวกรอบ 13 ครั้ง ส่วนทีมชาติสิงคโปร์นั้นมีโอกาสยิง 10 ครั้งยิงตัวกรอบไปเพียง 2 ครั้งเท่านั้น การจ่ายบอลเป็นไทยที่จ่ายบอลมากกว่าที่ 439 ครั้งสำเร็จ 364 ครั้ง ส่วนไทยนั้นจ่ายบอลไป 351 ครั้งสำเร็จ 264 ครั้ง เปิดเตะมุมนั้นเป็นไทยได้เปิดเตะมุมถึง 13-3 ครั้งเลยทีเดียว และทางด้านของการฟาวล์นั้นเป็นสิงคโปร์ที่ทำฟาวล์มากกว่าที่ 17-14 ครั้ง และทางด้านของสิงคโปร์นั้นเสียใบเหลืองมากถึง 5 ใบ ส่วนที่ไทยนั้นเสียใบเหลืองไปทั้งหมด 2 ใบด้วยกัน หลังจากจบเกมนี้นั้นมาซาอิชิอิได้ให้สัมภาษณ์หลังจากจบเกมนี้ว่า ผมก็รู้สึกผิดหวังและเสียดายที่เราไม่ได้ไปต่อ ซึ่งทุกคนทำเพื่อทีมแต่ทุกอย่างมันจบแล้ว หลังเกมเยือนจีนเราไม่ได้ 3 แต้ม ถือเป็นความรับผิดชอบของตัวของผมเอง และทำให้เราไม่ได้ไปต่อสำหรับผลงาน 4 นัดได้ 5 แต้มในทัวร์นาเมนต์นี้ไม่เพียงพอต่อการเข้ารอบ ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่น่าผิดหวัง อย่างที่บอกไปเพราะเป้าหมายของเราคือ 3 แต้มทุกเกมอยู่แล้ว ส่วนผลอีกคู่หนึ่งนั้นในกลุ่ม 4 เป็นทางด้านของทีมชาติเกาหลีใต้นั้นเฉือนเอาชนะทีมชาติจีนไปด้วยสกอร์1-0 โดยทางด้านของเกมนี้นั้นค่อนข้างอึดอัดเพราะจีนมาเน้นรับและสามารถยื้อสกอร์จนจบครึ่งแรกที่สกอร์ 0-0 ได้ แต่ในครึ่งเวลาหลังนั้นเกาหลีใต้ที่เดินหน้าบุกอย่างต่อเนื่อง ก็ไม่ได้ประตูขึ้นนำจากลีคังอินในนาทีที่ 61 โดยหลังจากนั้นแม้จีนจะโดนนำอยู่ แต่จีนก็เลือกที่จะเล่นเกมรับเพื่อหวังให้แพ้ให้น้อยที่สุด และสุดท้ายก็สามารถยันสกอร์ไว้ได้ จบเกมเป็นทีมชาติเกาหลีใต้นั้นเปิดบ้านเฉือนเอาชนะทีมชาติจีนไปด้วยสกอร์ 1-0 ทำให้ตารางคะแนนของกลุ่ม C นั้นจ่าฝูงเป็นทีมชาติเกาหลีใต้ มีเพิ่มเป็น 16 คะแนน อันดับที่ 2 กลายเป็นทีมชาติจีนมี 8 คะแนนเท่ากับทีมชาติไทย และประตูที่เสียนั้นก็เท่ากันด้วยที่ยิง 9 ประตูเสีย 9 ประตู แต่ทางด้านของทีมชาติไทยนั้นแพ้ head to head หลังจากที่นัดแรกนั้นเล่นในบ้านแพ้ทีมชาติจีนไป 1-2 และเกมเยือนนั้นในการเยือนจีนทำได้เพียงแค่เสมอ 1-1 ทำให้ทีมชาติจีนนั้นได้ไปต่อในรอบต่อไป ส่วนทีมชาติไทยนั้นต้องตกรอบไปตามระเบียบ ส่วนอันดับสุดท้ายนั้นทีมชาติสิงคโปร์มีเพียงแค่ 1 คะแนนเท่านั้น เรามาสรุปผลการแข่งขันของกลุ่มอื่นกันบ้าง เริ่มจากกลุ่ม A เป็นทีมชาติกาตาร์พลิกกลับมาแซงเอาชนะทีมชาติอินเดียไปด้วยสกอร์ 2-1 ส่วนอีกคู่หนึ่งเป็นทีมชาติคูเวตเปิดบ้านเฉือนเอาชนะทีมชาติอัฟกานิสถานไปด้วยสกอร์ 1-0 ทำให้ในกลุ่มนี้นั้นกาตาร์เป็นจ่าฝูงของกลุ่มมี 16 คะแนน เข้ารอบต่อไปตามมาด้วยอันดับที่ 2 เป็นทางด้านของทีมชาติคูเวตที่มี 7 คะแนนแซงหน้าทีมชาติอินเดีย และทีมชาติอัฟกานิสถานที่มี 5 คะแนนเท่ากันไปแบบเฉียดฉิว มากันที่กรุ๊ป B ทีมชาติญี่ปุ่นเปิดบ้านเอาชนะทีมชาติซีเรียไปด้วยสกอร์ 5-0 ส่วนทางด้านของทีมชาติเกาหลีเหนือนั้นที่เกมนี้เล่นที่สนามเป็นกลาง เล่นที่กรุงเวียงจันทร์เอาชนะทีมชาติเมียนมาไปด้วยสกอร์ 4-1 ส่งผลให้ในกลุ่มนี้นั้นญี่ปุ่นนำเป็นจ่าฝูงของกลุ่มมี 18 คะแนน เข้ารอบต่อไปเป็นที่เรียบร้อย อันดับที่ 2 นั้นกลายมาเป็นทีมชาติเกาหลีเหนือที่มี 9 คะแนน เข้ารอบตามญี่ปุ่นไป อันดับที่ 3 เป็นซีเรียมี 7 คะแนน และอันดับสุดท้ายของตารางเป็นเมียนมามี 1 คะแนน ทั้งสองทีมตกรอบเป็นที่เรียบร้อย ข้ามมาที่กลุ่ม D ฐานะของทีมชาติมาเลเซียเพื่อร่วมอาเซียนของเราเปิดบ้านกลับมาเอาชนะฐานะของไชนีสไทเปหรือว่าไต้หวันไปด้วยสกอร์ 3-1 ในเกมนี้นั้นเป็นฐานะของไชนีสไทเปหรือไต้หวันนั้นออกนำก่อนจากเหยาชิงยู่ในทีที่ 20 ก็จบครึ่งแรกไปที่สกอร์ 0-1 กลับมาเล่นต่อในครึ่งเวลาหลัง มาเลเซียรัว 3 ประตูรวดพลิกกลับมาเอาชนะได้สำเร็จจากประตูของซาฟาวีราชิตนาทีที่ 53 ปโลโจชัวนาทีที่ 69 และอดิบอับดุลลาออฟนาทีที่ 90+6 ส่วนอีกคู่หนึ่งนั้นเป็นทีมชาติโอมานเปิดมาเสมอกับทีมชาติกีกิสถานไปด้วยสกอร์ 1-1 ทำให้ในกลุ่มนี้นั้นอันดับที่ 1 เป็นทีมชาติโอมานมี 13 คะแนนเข้ารอบต่อไปเป็นที่เรียบร้อย อันดับที่ 2 เป็นทีมชาติคีกิสถานมี 11 คะแนนเข้ารอบตามทีมชาติโอมานไปอันดับที่ 3 นั้นเป็นทางด้านของมาเลเซียมี 10 คะแนน และไชนีสไทเปหรือไต้หวันแพ้รวดทุกนัดมี 0 คะแนน ทั้ง2ทีมตกรอบไปแบบน่าเสียดาย มาต่อกันที่กรุ๊ป E เริ่มจากเติร์กเมนิสถานเปิดบ้านเสมอกับทีมชาติฮ่องกงไปด้วยสกอร์ 0-0 ส่วนอีกเกมอีกคู่หนึ่งทีมชาติอิหร่านเปิดบ้านเสมอกับทีมชาติอุซเบกิสถานไปที่สกอร์ 0-0 เช่นเดียวกันทำให้ในกลุ่มนี้นะทีมชาติอิหร่านและอุซเบกิสถานจูงมือกันเข้ารอบมี 14 คะแนนเท่ากันลูกที่เสียนั้นอิหร่านดีกว่ารั้งจ่าฝูงไป ส่วนทีมชาติเติร์กเมนิสถานและฮ่องกงนั้นควงคู่ตกรอบมี 2 คะแนนเท่ากันลูกที่เสียนั้นเติร์กเมนิสถานดีกว่า มาที่กรุ๊ป F กรุ๊ปอาเซียนร่วมใจ เริ่มจากเกมที่ทีมชาติอินโดนีเซียนั้นเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทีมชาติฟิลิปปินส์โดยอินโดนีเซียออกนำไปก่อนจากทอมเฮกองกลางจากเฮโรวีในที่ 32 ก่อนจะมาได้ลูกที่ 2 ในครึ่งเวลาหลังจากทางด้านของลิสกี้ลิโดในทีที่ 56 ทำให้จบเกมนั้นเป็นทีมชาติอินโดนีเซีย เปิดบ้านเอาชนะทีมชาติฟิลิปปินส์ไปด้วยสกอร์2-0 มาต่อกันที่เกมอีกคู่หนึ่ง เป็นทางด้านของทีมชาติอิรัก เปิดบ้านพบกับทีมชาติเวียดนาม โดยอิรักได้ประตูออกนำเร็วตั้งแต่นาทีที่ 12 จากทางด้านของฮุสเซนอาลี ก่อนจะมาได้จุดโทษในนาทีที่ 18 แต่น่าเสียดายที่มูฮัมหมัดอาลีนั้นสังหารพลาดออกไป ก่อนที่ในครึ่งเวลาหลังนั้นอาลียาซีมจะมาบวกลูกที่ 2 ให้กับอิรักหนีห่างออกไปในนาทีที่ 71 แต่เวียดนามนั้นมีฮึดตีไข่แตกตีตื้นขึ้นมาเป็น2-1 จากฟานตวนไฮนาทีที่ 84 ก่อนที่ไอเมนฮุสเซนจะมายิงปิดกล่องในนาทีที่ 90+2 ส่งอิรักนั้นชนะเวียดนามไปด้วยสกอร์3-1 สรุปในกลุ่มนี้นั้นอิรักนำเป็นจ่าฝูงด้วยผลงานชนะทีมจากอาเซียน 6 นัดรวดมี 18 คะแนน ตามด้วยอินโดนีเซียมี 10 คะแนน ตามอิรักเข้ารอบไปได้สำเร็จ ส่วนอันดับที่ 3 นั้นเวียดนามมี 6 คะแนน ตกรอบไปพร้อมกับฟิลิปปินส์บ๊วยของกลุ่มที่มีเพียงแค่ 1 คะแนนเท่านั้น มาที่กลุ่ม G ทีมชาติทาจิกิสถานเปิดบ้านเอาชนะทีมชาติปากีสถานไปด้วยสกอร์3-0 ส่วนอีกคู่หนึ่งทีมชาติซาอุดิอาระเบีย เปิดบ้านแพ้ทีมชาติจอร์แดนไปด้วยสกอร์1-2 โดยในกลุ่มนี้นั้นทีมชาติจอร์แดนแซงขึ้นมาจบแชมป์กลุ่มมี 13 คะแนน ตามด้วยทีมชาติซาอุดิอาระเบียมี 13 คะแนนเช่นเดียวกัน แต่ด้วยเสียนั้นจอร์แดนดีกว่า โดยทั้ง 2 ทีมนั้นจับมือกันเข้ารอบไปที่เรียบร้อย อันดับที่ 3 เป็นทาจิกิสถานมี 8 คะแนน ส่วนปากีสถานนั้นไม่มีคะแนนในกลุ่มนี้ และกอดคอตกรอบกับทาจิกิสถานเรียบร้อย มาที่กลุ่ม H ทีมชาติ UAE เปิดบ้านเสมอกับทีมชาติบาเรนไปด้วยสกอร์1-1 ส่วนอีกคู่หนึ่งทีมชาติเยเมนเสมอกับทีมชาติเนปาลไปด้วยสกอร์2-2 ทำให้ในกลุ่มนี้นั้น UAE นำเป็นจ่าฝูงของกลุ่มมี 16 คะแนน อันดับที่ 2 เป็นบาเรนมี 10 คะแนน ทั้ง 2 ทีมกอดคอกันเข้ารอบต่อไป อันที่ 3 เป็นเยเมนมี 5 คะแนน และอันดับสุดท้ายเป็นเนปาลมีเพียงแค่คะแนนเดียว โดยทั้ง 2 ทีมตกรอบเรียบร้อย มาที่กลุ่ม I ทีมชาติออสเตรเลีย เปิดบ้านถล่มทีมชาติปาเลสไตน์ไปด้วยสกอร์5-0 ส่วนอีกคู่หนึ่งทีมชาติเลบานอนเปิดบ้านถล่มทีมชาติบังกลาเทศไปด้วยสกอร์4-0 ทำให้ในกลุ่มนี้นั้นออสเตรเลียนำเป็นจ่าฝูงของกลุ่มมี 18 คะแนนเต็ม เข้ารอบเป็นที่เรียบร้อย ตามมาด้วยปาเลสไตน์มี 8 คะแนน เข้ารอบในฐานะอันดับที่ 2 ของกลุ่ม อันที่ 3 เป็นเลบานอนมี 6 คะแนน และบังกลาเทศมีเพียงแค่ 1 คะแนน รั้งอันดับบ๊วยของตารางทั้ง 2 ทีมตกรอบเรียบร้อย สรุป 18 ทีมที่ผ่านเข้ารอบ 3 ฟุตบอลโลก 2026 รอบคัดเลือก โดยจะจัดตามอันดับฟีฟ่าแรงกิ้งแบบไม่เป็นทางการที่จะประกาศในวันที่ 19 มิถุนายน ประกอบด้วยทีมจากโถ 1 ญี่ปุ่น อันดับที่ 17 ของโลก อิหร่านอันดับที่ 20 ของโลก เกาหลีใต้อันดับที่ 22 ของโลก โดยโถ 2 นั้นประกอบด้วยออสเตรเลียอันดับที่ 23 ของโลก กาตาร์อันดับที่ 35 ของโลก และอิรักอันดับที่ 53 ของโลก โถที่ 3 นั้นเป็นซาอุดิอาระเบียอันดับที่ 57 ของโลก อุซเบกิสถานอันดับที่ 62 ของโลก และจอร์แดนอันดับที่ 68 ของโลก มาที่โถที่ 4 UAE อันดับที่ 69 ของโลก โอมานอันดับที่ 76 ของโลก และบาเรนอันดับที่ 82 ของโลก โถที่ 5 จีนอันดับที่ 89 ของโลก ปาเลสไตน์อันดับที่ 95 ของโลก และคีร์กิสถานอันดับที่ 100 ของโลก มาที่โถ 6 โถสุดท้าย เกาหลีเหนืออันดับที่ 110 ของโลก อินโดนีเซียอันดับที่ 134 ของโลก และคูเวตอันดับที่ 137 ของโลก โดยทางด้านของศึกบอลโลกรอบคัดเลือกโซนเอเชียรอบที่ 3 นั้น จะมีการจับสลากในวันพฤหัสบดีที่ 27 มิถุนายน ที่กรุงกัวลาลัมเปอร์ประเทศมาเลเซียต่อไป ส่วนสำหรับทีมชาติไทยนั้นจะต้องหล่นไปเล่นในศึกฟุตบอลเอเชียนคัพรอบคัดเลือกรอบที่ 3 ซึ่งจะแข่งขันกันทั้งหมด 6 นัด แบ่งเป็น 6 กลุ่ม กลุ่มละ 4 ทีม แข่งแบบเย่าเยือนเอาแชมป์กลุ่ม เข้าไปเล่นเอเชียนคัพ 2027 รอบสุดท้ายที่ประเทศซาอุดิอาระเบียเป็นเจ้าภาพ จัดเรียงโถตามอันดับคะแนนฟีฟ่าแรงกิ้ง ซึ่งทีมชาติไทยนั้นจะอยู่ที่โถ 1 แน่นอน ส่วนในโถอื่นนั้นจะต้องรอทีมจากเพลย์ออฟเข้ามาให้ครบ 24 ทีมก่อน แล้วถึงจะยืนยันโถล่างๆที่แน่นอนแน่ชัด ก่อนที่จะมีการจับสลากเกิดขึ้น ซึ่งจะมีการประกาศวันอีกครั้งหนึ่ง โดยจะเริ่มทำการแข่งขันในวันที่ 25 มีนาคมในปี 2025 ฟีฟ่าเดย์ครั้งละ 1 นัด ไปจนถึงวันที่ 31 มีนาคม 2026 เลย และทั้งหมดนี้ก็คือผลฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนเอเชียรอบที่ 2 นัดสุดท้ายนะครับผม ถ้าเพื่อนๆมีใครเห็นอย่างไร ก็สามารถพิมพ์มาบอกกันได้ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับผมท้ายนี้เพื่อนๆก็อย่าลืมฝากกดไลค์ฝากกดติดตาม เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ